สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแอดมินหวานะคะ ตอนนี้นะคะแอดมินก็อยู่ที่ ตลาดช่องจอมนะคะ ตลาดชายแดนไทยกัมพูชานะคะตอนนี้ก็เป็นช่วงเช้ามากนะคะท่านผู้ชมก็ยังไม่ค่อยมี ผู้คนนะคะมาจับจ่ายใช้สอยสักเท่าไหร่นะคะ ก็จะอยู่ฝั่งตลาดสดนะคะท่านผู้ชม เมื่อคืนนี้แอดมินก็นอนอยู่ที่ร้านนะคะท่านผู้ชม พอตื่นเช้ามานะคะแอดมินก็ เดินมาที่รถนะคะท่านผู้ชมแล้วแอดมินก็เห็น อะไรบางอย่างนะคะท่านผู้ชม อยู่หน้ารถ เว็บแรกที่แอดมินมาเห็นนะคะแอดมินก็มองเป็น72นะคะท่านผู้ชมด้านบนเป็นเลข7ด้านล่างเป็นเลข2นะคะ แต่พอมาดูใกล้ๆนะคะท่านผู้ชมด้านล่างเหมือนจะเป็นเลข8นะคะ เหมือนจะเป็น728หรือ720นะคะท่านผู้ชม เนี่ยนะคะด้านบนเป็นเลข7ตรงนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ก็เป็นเลข2ด้านล่างก็อาจจะมองเป็นเลข8หรือไม่ก็เลข0นะคะถ้าไม่นับเลข2ไปตรงนั้น เจมาช่วยดูหน่อย เจร้านก๋วยเตี๋ยวกะละมังเนี่ยหนูตื่นมาเมื่อเช้าเนี่ยเห็นขึ้นเลยเนี่ย
นี่บ่นี่บ่ นี่บ่เลขนี่บ่ นี่บ่
เจช่วยมองหน่อย
จะกัดเลขเอง มันเป็นเลขอะไรล่ะทีนี้72ใช่ไหมเองมองเหมือนพี่ไหม
ไม่รู้เอาสายตาเจ๊งวดที่ผ่านมาเจ๊โชคดีนะคะ
โอ้ย
งวดที่ผ่านมาเจ๊ได้กี่ใบเจ๊ลอตเตอรี่
จ้าได้สี่เองค่ะ
เห็น ได้4ใบเลข
ได้สุดติดอะไรอะไร
ไม่ได้ไลฟ์สดถ่ายคลิป
7625
เนี่ยนะคะเจร้านก๋วยเตี๋ยวกะละมังนะคะได้3ตัวท้ายใช่ไหมเจ๊งวดที่ผ่านมาเห็นโพสในเฟซเนาะ
จ้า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 
ได้3ตัวท้ายลอตเตอรี่4ใบเนาะเจ๊
ค่ะ
เดี๋ยวงวดนี้มาเอาโชคกับเจ๊ว่าเจ๊เขาจะมองเห็นเป็นตัวไหนนะคะท่านผู้ชม ไม่เอาสายตาเจ๊หนูไม่บอกว่าหนูเห็นอะไรให้เจ๊บอกก่อน
ได้เหมือนเลข7ค่ะ7 7
ข้างบนเลข7นะเจ๊
จ้า นี่เลขอะไรวะเนี่ย เลขอะไรเนี่ยเลข2บอ
เห็น72
72หรืออะไรวะเนี่ย มองไม่เป็น78หรือเปล่า2เหรอ
72หรือไม่ก็78
จ้าใช่ค่ะ
โอ้แสดงว่าเจ๊สายตาเดียวกันข้างบนไม่เจ๊ข้างบนหนูมองเป็นเลข7 ตรงนี้หนูมองเป็นเลข2แต่ข้างล่างหนูมองเป็นเลข8 ได้ใช่
เออเลข 7 เออ 8 เออ728
จริงนะ
จ้าโอเค
โอ้เห็นเป็นตัวเดียวกัน
728
<laughs> เจร้านก๋วยเตี๋ยวกะละมังนะคะงวดที่ผ่านมานะคะแกก็โชคดีนะคะได้ ลอตเตอรี่นะคะเลขท้าย3ตัว4ใบนะคะ แกก็มาดูตัวเลขนะคะที่หน้ารถของแอดมินนะคะแกก็มองเป็น728เหมือนกับแอดมินเลยนะคะท่านผู้ชม ซึ่งงวดที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม ทะเบียนรถของแอดมินก็มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะท่านผู้ชม เนี่ยนะคะ67 64เนี่ย67เลขบน64เลขล่าง งวดที่ผ่านมานะคะก็มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะท่านผู้ชมสำหรับ เลขทะเบียนรถของแอดมิน ก็มองเห็นเป็น728นะคะท่านผู้ชม ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะคะท่านผู้ชมก็ขอย้ำนะคะว่าเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะแอดมินก็ไม่อาจทราบได้ว่าตัวเลขนี้จะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือเปล่านะคะแต่แอดมินก็มีหน้าที่นะคะที่จะนำเสนอนะคะ เหตุการณ์หรือว่าตัวเลขที่ คิดว่ามีความเป็นไปได้นะคะท่านผู้ชม ก็ขอย้ำนะคะว่าโชคดวงของคนเราไม่เท่ากันนะคะท่านผู้ชม เนี่ยนะคะก็เริ่มที่จะสายแล้วนะคะท่านผู้ชมก็ พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มที่จะมาเปิดร้านแล้วนะคะ ตรงนี้ตลาดชายแดนไทยกัมพูชานะคะเขาเรียกว่าตลาดช่องจอมนะคะท่านผู้ชม เนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดกะละมัง ตลาดสดอยู่ฝั่งนู้นนะคะ เนี่ยนะคะท่านผู้ชมร้านของแอดมินนะคะถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้มา เที่ยวนะคะที่ตลาดช่องจอมนะคะก็อย่าลืมนะคะแวะมาทักทายกับแอดมินได้นะคะแอดมินอยู่ที่ตลาดช่องจอมนี้นะคะ ก็ขายเสื้อผ้านะคะแล้วก็ด้านหลังก็ ทำ เสริมสวยนะคะท่านผู้ชม